สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 เดือน กรกฎาคม 29 กรกฎาคม 2563 ค่ะ นี่ค่ะทำความสะอาดกับคุณสามีอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่า1เดือนเราก็ต้องทำครั้งหนึ่งหญ้าเยอะมากๆค่ะ ตอนนี้สะอาดมาถึงนี่แล้วค่ะโมนามูค่ะ bonjour Hello bonjour ครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> กำลังเพลินอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ กำลังเพลิน นี่ค่ะ ให้ดูหญ้านี่ค่ะหญ้าเยอะมากค่ะ สูงอย่างนี้เลยค่ะนี่ หญ้าอย่างยาวนี่ค่ะ เดือนหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่รู้
วันมัน1 เดือนพอดีเห็นไหมคะ สูงมากๆ เพราะว่าต้นไม้ของเราทุกต้นเราให้ฮอร์โมนเหมือนที่เคยบอกนั่นแหละ คือหญ้าอย่างมหาศาลนี่ค่ะ ยาวมากๆเลย นี่ค่ะ ให้ชมแปลงข้าวเราตรงนี้ ต้นสวยงามมากเลยค่ะ สวยค่ะนี่ค่ะ นาแปลงใหญ่หน่อย อันนี้ที่เราปลูกคือแปลงน้อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหญ้าเดี๋ยววันนี้ให้ คุณเชียนมาช่วยตัดขอบๆอันนี้เราทำความสะอาดเฉพาะช่วงต้นไม้เรา สวยงามมากเลยค่ะ สะอาดแล้วค่ะน้องก็ มีอากาศหายใจ โอ้ดูคุณสามีถอนรากถอนโคน แล้วเล้งโชว์รากหน่อยสิคะยาวไหม
รากยาวมาก
ไหนดูสิ โอ้ยาวมากเลยค่ะ
เยอะ
เยอะมากใช่ค่ะ ต้องขุดแบบนี้เลย อันนี้มันเป็นหญ้าแฝก หรือว่าเป็นหญ้าที่เขาเอาไปทำ หลังคามุงกระเบื้อง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอโทษ หลังคา มุงจากอะค่ะ ที่เราทำกระท่อมอะค่ะ นี่แหละ โอ้โหเก่งจริงๆ รองเท้าสีแดงนะคะ <laughs> โอเคโมนามู bye bye เสร็จแล้วค่ะ
บายบาย
See you.
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> เหงื่อเต็มเลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ นี่สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ เหลือตรงนี้นิดหน่อย เดี๋ยวจะพาชมทั้งหมดที่เราทำนะคะ เชิญเต็มสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
โอ้ร้อนมากๆ ดูเหงื่อเต็มเลยค่ะ เหงื่อเต็มหน้าเต็มตาเต็มตัว นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชมที่เราทำความสะอาดนะคะ นี่เริ่มจากตรงนี้เลยนี่ค่ะ กล้วยกำลังออกเครือนะคะนี่กำลังออกทลายค่ะ นี่ค่ะสะอาด เอี่ยมอ่องมากเลยค่ะ ฝีมือ นี่ค่ะ ฝีมือสุดๆสองคนตายาย ออกกำลังกายทุกวันค่ะ นี่แหละชีวิตบั้นปลาย ที่เราต้องการ หาความสุขแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ จะได้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่มาถึงนี่แล้วค่ะ ตรงนี้เป็นสวนของน้องนะคะ นี่ค่ะน้องสาวก็ปลูกพริกปลูกมะเขือ เหมือนกันค่ะนี่ น้องก็ทำความสะอาดเหมือนกัน ปลูกพริกปลูกมะเขือนูน เยอะส่วนทางนี้ก็เป็นของเราค่ะ นี่ค่ะหญ้านี่ค่ะโชว์ เดี๋ยวให้ คุณเชียนเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดให้เราค่ะ ขอบขอบ ตรงนี้ค่ะยาวยาวมากเลยค่ะนี่ ให้คุณเชียนมาตัดเอาไปให้วัวค่ะ โอเคนี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะพร้าวแฝดของเราค่ะ น่ารักสุดๆ นี่ค่ะสูงมากแล้วค่ะ น้องโตโตโต นี่ค่ะ มาถึงนี่มาให้ คุณสามี say goodbye bye bye mon amour bye bye à tout le monde ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสองคนตายาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเวลาคุณเชียน วันนี้คุณเชียนก็มา ตัดหญ้าให้เราแล้วค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานเราทำความสะอาดกันสองคน วันนี้ก็ได้เครื่องมือตัดหญ้ามาช่วยเราอีกแล้ว ขอบคุณพระเจ้าทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันรกมากเลย ค่ะ คุณสามีก็ยังไม่เดินมาค่ะ โอเคค่ะ